บุรีบอกว่าลำดวนนี้ จะแต่งงาน
โอ้น่าเสียใจเลย
เสียใจซะเหลือเกิน
ไปทหารไม่นาน
กลับมาจะยังอยู่เปล่าก็ไม่รู้ ได้แต่ลง story ถึงเขา
อ๋อ คุณยังบอกนะ
น้องอยู่เมืองจันทร์นะพี่อยู่สุพรรณบุรีมันใกล้กันเรือที่บุญไม่มีหรอกจอมพัน อยากขายนาไรขายหัวขายไฟมาอยู่ใกล้กันพี่อยากจะอยู่เมืองจันทร์แต่บุญที่นั้นคงจะไม่มี เขาลือว่าเจ้าจะแต่งงานแล้ว พี่เจอที่แก้วแกบอกรับพี่ ที่แก้วแกมาเมื่อวานแกมาสุพรรณบุรีบอกว่ารำดวนนี้ จะแต่งงาน แค่2 ปี 6 เดือนเองเนาะ เดี๋ยวพี่จะกลับมานะจ๊ะ
บอกใคร ช่วงนี้ส่งต่อครับผมปัสโนวาแล้วกันครับผมกับสาวโกสัมพีช่วงนี้เชิญจ้า
โกสัมพีเมืองนี้พี่ลืมไม่ลงพี่บอกตามตรงหรือคงแกล้งชมเรื่อยไป มองตาข้างเขียวว่าปลิวละไม้ พอหนุ่มแดนไกลเชื่อได้จริงหรือคำชาย เพียงแรกเจอก็มองพรำเพอคิดถึงเจ้า ดุจดังว่าเราเป่ามนต์มัดใจชายกระเสือกกระสนดังคนใกล้ตายหวานจริงคำชายหรือเพียงอยากได้มาครองนางเดือยว่าสวยในจินตนิยายพี่อย่ามา ปล่อยกายใจให้เขาครองแม้สีดาวลาพี่ใจอย่ามองอย่าปล่อยให้น้องร้องที่โกสัม พี ยอดดวงใจน้องรับรักไว้จากเธอ อย่าให้น้องเพ้อ เพ้อเลยคนดี รักจริงมาขอ แม่น้องสิพี่ สาวโกสัมพีเมืองนี้พี่คงไม่ ลื ม นางได้ว่าสวยและเจตนิยายที่อย่ามา ปล่อยใครใจให้เขาครองแม่สีดาวันลาพิจายมองอย่าปล่อยให้น้องร้ายที่ก็สำ พี ยอดดวงใจน้องรับรักไว้จากเธอ อย่าให้น้องเพ้อ ขอเลยคนดี รักจริงมาขอ แม่น้องสิบปี สาวโกสัมพีเมืองนี้พี่คงไม่ลืมโกสัมพีเมืองนี้พี่คงไม่ลืมโกสัมพีเมืองนี้พี่คงไม่ลืมโกสัมพีเมืองนี้ พี่ คงไม่ ลืม
ขยับจังหวะขึ้นมาเป็นสามชาติกันนะครับผมโยกย้ายใส่เอวแล้วกันเด้อ เชิญ ยกไว้ใส่ไว้ ตั้งแต่ปีใหม่เดือนมกราพี่คอยฟันตาไม่กลับมาบ้านเรากุมภา หน้าหนาวไม่เคยได้ข่าวคน ดีน้องไป บางกอกน้องเคยบอกรักพี่ ว่าสิ้นปีนี้ คนดีจะกลับมาเดือนมี นา นางกอดเขาคอยสาวกลับมาทุกวันตั้งตารักคอยหาแช่มจันทร์ จัวโจงถึงวันสงกรานต์เดือนห้า เมษา หัวใจ ยังห่วงคอยจนลัวพฤษภา ทิ้งให้หนุ่มบ้านนา คอยหามิถุนา ก็ผ่านเลย ไป เอายามเดือนแปดฝนปล่อยลงมากรกฎาอีกพาเศร้าใจเราเคยรวมไปทำบุญวันเข้าพรรษาน้องคงลืมสิ้นลืมไม่ดินกินนา ไปลงอยู่เมืองฟ้า สิงหาถึงกันยา ไม่มี เอาสิ้นเดือนเก้าเข้าเดือนตุลายันพฤศจิการอมาแรมปี วันเพ็ญไม่มีและน้องพี่มาลวงลอยกระทงพี่ยังรักมันจนพันว่าผ่านน้ำลง และน้องพี่ไปลงเจ้าคงไม่กลับคืนบ้านนา เรา เยอะๆพี่เช
จบลงไปนะครับผมกับคอยน้อง 12 เดือน
ครับผม
รำวงสามชากันเลยนะครับผมมากับช่วงแรกๆด้วย
อ่า
นะครับผมก็ผ่านพ้นกันไปนะครับผมช่วงนี้นะครับผมเก้าอี้ยังเหลือนะครับผมสำหรับท่านพี่ๆนะครับผมที่เพิ่งเข้างานมาใหม่นะครับผมบางท่านไม่รู้เนาะ
ไม่รู้เนาะ
เก้าอี้ตัวละ20 บาทเท่านั้นเอง
ครับผม
นะครับผมก็ไปเช่าซื้อก็ได้
อ่า
นะครับผมก็ตัวละ20 บาทโอ้เช่าสิ
เช่าเนาะเช่าเนาะนะครับผมตัว
เอากลับบ้านไม่ได้เนาะ
20 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนั่งดูนั่งชมกันได้แล้วกันนะครับผมสนุกเพลงไหนก็ลุกขึ้นมาเต้นเท่านั้นเองเนาะ
ครับ
ช่วงแรกก็ยังอยู่ในช่วงย้อนยุคกันอยู่แล้วกัน
โอ้โหเมื่อกี้เห็นพี่โอ่งมา
นะ ยังไง
โอ้มา3 วันแล้วยังไม่ได้เต้นรำวงกองยาวเลย
อ่าฮะ
โอ้โหช่วงนี้จัดให้เลยเผื่อพี่โอ่งจะซื้อ
ครับผม
กระป๋องเขียวๆให้สักกระป๋องเนาะ
อ๋อ โอ้โหกาแฟเบอร์ดี้
เอ้ยไม่ใช่กาแฟอะไรกระป๋องเขียวๆนะครับผมก็เดี๋ยวจัดพิเศษพี่โอ่งด้วยแล้วกันครับผมสวัสดีกับรำวงกองยาวจ้า เดี๋ยวดูท่าโค้งนี่สุดยอดเลย
โอ้โหสุดสวยกันเลย
ของเขาเลยเดี๋ยวโหสัก3 ลาเอาเลิกเอาชัย
อ่ะฮะ สักนิดหนึ่ง
โห เดี๋ยวนะโอ้โห
แกล้งใช่ไหมแกล้งใช่ไหม
นี่มันเป็นมุกชนิดหนึ่ง
ตั้งคีย์ใหม่สักนิดหนึ่งเนาะ
ยาวไปครับผมช่วงนี้ โอ้โหหาคีย์ไม่เจอเลยโอ้โหดีซะแล้วโอ้โหลำสวยพี่โอ่งสุดยอด ตากล้องต้องเข้าแล้ว
เอามาละเวอ เอ้ยมาละวา มาแต่ของเขา ของเราก็ไม่มา ร้องยาวเล่าหาไทยเสียงไกลเรียกร้องกองดังยิ่งฟังยิ่งฟังเมื่อใจไม่คำครวญหา ชิงฉาบกลับกลองเมื่อใจพี่ร้องเพลงควรอยากจะพบไม่นาน อยากจะพบไม่นานวลมาสุดส่วนเส เฮฮา พอถึงเทศกาลงานทำบุญและที่บ้านของเราเธอเทิงกลองยาวสนุกเกลียวกลาวหนักหนา แต่เข้าพรรษาก็ถึงเวลาหมดกินได้เวลาทอดกฐิน ได้เวลาทอดกฐินก็เริ่มได้ยิน อีกครั้ง วันเพ็ญเดือน12เสียงกลองยาวก็ยังพอมีและส่งการอีกทีทุกปีไม่ขาดเลยนะ งานแต่งบ้านไหนเป็นหัวนนไปทุกคราวจะอึกกระทึกเกลียวกราว จะอึกกระทึกเกลียวกราวก็ต้องกลองยาวเข้าแห่มา พี่คอยหน้านวลมารวมขบวนลูกทุ่งกองยาวปะแป้งหน้า รำกับสาวโซภา รำตัวสิงโตนั้นเขาก็โชว์บ้านไปบ้านชะนี้เจ้าสาวไว้ โอ้โห บ้านชะนี้เจ้าสาวไว้เหตุไฉนยังไม่เห็นมา โอ้โห ของสวย ลูกทุ่งบ้านเราฉลองก
ยาวก็ยังน่าดูจับจ้องหงคู่แล้วน้องไปอยู่ไหนนะ อย่าแอบเลยเธออย่าให้พี่เผลอถึงนงยาวมาชนะไม่ได้ มาชนะไม่ได้ มารำกองยาวกับพี่ยา ละเอามาละเวยเอ้ยมาละว่า มาแต่ของเขา ของเราก็ไม่มา ไม่มาสักที ไอ้หมีมากู ไอ้หมีมากู ไอ้หมีลูกสาว เอาวะเอาวะ หุย โฮ และสาวสวยโหสักสามลา โห
โอ้ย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  โอ้ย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 
เดี๋ยวพี่โก้มาโอ้โห
เอาสักนิดหนึ่งเนาะ ช่วงนี้กำลังโหโบราณสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมมาบ้านลาดบ้านผมเลยเขาโหกันแบบนี้แล้วกันเนาะ ฝากชิงครับ
โอ้โห
ฮิ วะฮิวะฮิวะ
อ่อนพี่องครับ
บ้านเดียวกันเขาเล่นอย่างนี้ ยาวไปช้า
โอ้โหรำสวย เฮ้ ยาวไปยาวไป ชุดนี้สุดสามชาครับผมกับสาวรำวงแล้วกันจ้า
อายุ15ได้มาเป็นสาวรำวงมาใส่กระโปรงวับวับแวมแวมไปสลัวมันคือเลือนแรมอาราแรมอยู่บนฟลอเต้นรำเราเกิดมาเป็นคนต้อยต่ำกระด้างกระดำดังเม็ดดินเม็ดทราย สาวน้อยใจกล้าได้มาเป็นสา รำวงนั่งตีคิ้วโกงรอบัตรทองจากชายปากพูดจะคอยอย่ามากล้ำกลายนิดเดียวพอได้แต่มากไปนะพี่จ๋า โปรดมองฉันเป็นแค่เพียงอาหารตาเห็นใจเถิดนะผู้ค้าเต้นรำวง มีผู้เฒ่ากำลังเฝ้ารอทั้งแม่และพ่อคอยเฝ้ารอใจบุญนุนส่งจะปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวงจะปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวงก็คงเข้าใจแล้วว่าพี่สาวใจกล้ากระโดดขึ้นบนเวที กระถินพระป่าเป็นงานวัดงานโย มาแอวมาโฮมาเต้นฟ้อนรำวงหนุ่มใหญ่หนุ่มน้อยเข้ามาของนวลอนงสำชารำวงบทเพียงพอจะเหงื่อไหล แต่งสีสันชีวิตชีวาคนบ้านไรชาวนาเท่าไรก็สุขใจในงานบุญ ท้องฟ้าสว่างยำรุ่งอรุโนไทยเราเริ่มต้นใหม่ยามฟ้าราตรีเปลี่ยนเวียนไปรับน้ำใจไมตรีร้อยวันพันปีรักไมตรีอยู่เสมอ จากคืนนี้คงต้องมีวันพบเจอรักใครที่มากล่าวบอกมืออำลา สนุกกันตลอดสามชาติกันนะมีไหม เรารักกันชอบกันด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝากฉันรักตัวและไม่ได้รักของฝากหิ้วให้ลำบากมาฝากทำไม แต่ตอนนี้ฉันเดือดร้อนหาเงินผ่อนแขกไม่ไหว ฉันเดือดร้อนอีกตั้งบ้านและเช่าบ้านก็ยังติดไว้ฉันรักเธอไม่ได้หวังกอบโกยโอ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 ยแต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม ฉันรักตัวชอบตัวแน่แท้ ถึงจะแก่ฉันก็ไม่แคร์ใครดอก ฉันรักจริงและไม่ได้หวังก กหลอกถ้อยคำที่บอกเชื่อได้เชื่อได้ แต่เย็นนี้ ที่ข้าแชร์ไม่มีส่งแน่เชื่อไหม ไม่อยากไป รบกวนมันจะชวนให้คุณของใจ อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม ฉันรักตัวชอบตัวแน่แท้ ถึงจะแก่ฉันก็ไม่แคร์ใครดอก ฉันรักจริงและไม่ได้หวังปอกหลอกถ้อยคำที่บอกเชื่อได้เชื่อได้ แต่เย็นนี้ ที่ข้าแท้ ไม่มีส่งแน่เชื่อไหม ไม่อยากไป รบกวนมันจะชวนให้คุณข้องใจ อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม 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 จริงเหรอ ไหนดูซิมีเท่าไหร่
เขาบอกแล้วว่าเงินมีไหมเราต้องบอกว่ามีแต่มันมีน้อย <laughs> ก็ว่ากันไปเขาจะบอกว่าไม่มีไม่ได้เดี๋ยวมันตามปากนะครับ ครับงานนี้ทั้ง3คืนนะฮะ3คืนคืนนี้คืนที่3แล้วก็ถ้าไม่มีบุคคลเหล่านี้คงไม่มีงานนี้ได้กันมานะครับต้องขอบคุณท่านนายกนะครับชลชัยนะครับเอี่ยมสำอางนายกองค์การบริหารตำบล สำโรงนะฮะแล้วก็ ที่แม่ของ ปัจจัยบรรดานะครับติดปุตตินรอดจะเอิญเกิดจะเอิญนะครับ สายเนียประดับยนต์นะครับรถศักดิ์เดชเพชรนะครับแล้วก็ร้านขนม นมหวานคุณเอกนะครับลูกชายแม่สำลีนะครับเมื่อกี้เอาขนมมาแกงแม่ข้างหลังอร่อยไหมกินแล้วสิเอิญติน
อร่อยอร่อย
อร่อยใช่ไหม
ครับผม
อุดหนุนก็ได้เลยขนมบ้านเรานะครับขนมไปไหนในเพชรบุรีก็จะถามหม้อแกงแหละไปที่ไหนก็แล้วแต่
เป็นขนมขึ้นชื่อของจังหวัดเลย
ใช่เลยเป็นโอท็อปของเพชรบุรีเลยคืนที่เพชรบุรีต้องมีขนมหม้อแกงต้องมีรำวงแล้วตอนนี้เขาบอกเป็นชื่อเลยสมประกวดไปก็สองอย่างต้องไปด้วยกันเลยนะครับ
ครับผม
ไปไหนบอกเพชรบุรีขนมหม้อแกงอร่อยขนมหวานอร่อยแต่ความบันเทิงก็ต้องรำวงเพชรบุรีแน่นอนนะครับ
ครับผม
อ่ะสนุกสนานกันต่อในรอบนี้เราไม่เสียตังค์อยู่แล้วลำปีเมื่อกี้คุณพี่ขอเพลงนี้มา
ขอออฟบิท
เอาบิดมาอ่ะจัดในผลงานเพลงนี้เขาบอกว่าชั่ว7ทีดี7หนครับ
อย่าเหิมอย่าเห่อทะยา ทะยานอย่าคิดต้องการที่ทำตัวเป็นหัวเรือใหญ่ ถึงหรือมือมีชื่อก้องฟ้า แม้จะปราของลวงลงได้